นะครับก็สวัสดีนะครับหลัง หวยออกนะครับวันที่2แล้วนะครับวันนี้ ก็เมื่อวานนะครับได้เฮกันไปแล้วนะครับวันนี้ก็ มาตามสัญญานะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้ครับที่ผมได้ลงไปก่อนหน้านี้ว่าผมจะลงสูตรหวยนะครับในชุดเลขวิ่งบนล่างนะครับตัวเดียวให้กับสมาชิกนะครับ เราไม่ต้องเสียเวลานะครับเราจะตามต่อนะครับเพื่อที่เราจะได้จับจ่ายซื้อลอตเตอรี่นะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาประเดิม ในงวดประจำวันที่16นะครับกันยายน 2563 สูตรนี้นะครับ งวดที่แล้วก็เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับก็เข้าล่างนะครับ ทีนี้ใครยังไม่ได้ดูวิธีคิดและวิธีทำนะครับก็มาดูพร้อมกันกับผมเลยนะครับสำหรับสมาชิกที่ เข้ามาใหม่นะครับ สูตรที่เข้าของงวดที่แล้วงวดนี้เรามาตามต่อนะครับในงวดประจำวันที่16กันยายน 2563 นะครับ เป็นสูตรเลขวิ่งนะครับบนล่างตัวเดียว นะครับเป็นสูตรเลขวิ่งบนล่างตัวเดียว นะครับ สำหรับสูตรเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวนะครับจะทำการใช้หลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้งแล้วทำการใช้หลัก10นะครับทำการใช้หลัก10ของรางวัลที่1นะครับ2ครั้ง เราจะนำเลขหน้านะครับเราจะนำเลขหน้า3ตัวครั้งที่2นั่นก็คือหลักหน่วย ทำการบวก4นะครับผลลัพธ์ที่เราได้ออกมาก็จะเป็นเลขตัวเดียว นะครับตรงนี้นะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ามาดูก็ มาดูได้นะครับ มาดูงวดแรกนะครับสูตรเริ่มเข้านะครับ5บวก5นะครับเป็น10 10บวก2เป็น12 12บวก2นะครับเป็น14 14บวก2เป็น16 16บวก4นะครับเป็น20เราใส่0หานะครับ ผลรางวัลเลขที่ออกนะครับออก403ออก403นะครับ นี่ครับ เราได้เลข0ตัวเดียว เข้าบนนะครับเป็นงวดที่1นี่ครับบน ถัดมานะครับ7บวก7นะครับเป็น14 14บวก0ได้14 14บวก5นะครับเป็น19 19บวก4นะครับเท่ากับ23เราใส่3นะครับตัวเดียว นี่ครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก938นะครับ นี่เลยครับ เข้าเลข3นะครับเข้ามาที่หลัก10ตัวเดียว ตัวนี้ก็เข้าที่หลัก10นะครับตัวนี้ก็เข้ามาที่หลัก10อีกเหมือนกันนะครับบน นะครับ ถัดมานะครับ8บวก8นะครับเป็น16 16บวก3เป็น19 19บวก3เท่ากับ22 22บวก8นะครับเท่ากับ30 30บวก4นะครับเท่ากับ34ฉะนั้นนะครับเรานำเลข4มาลงนี้ ผลที่มันได้ก็คือ4นั่นเอง เรานำ4หลักหน่วย นะครับ และทีนี้เรามาดูนะครับเราได้4ตัวเดียว รางวัลในงวดถัดมาออก3 4 5 0 3 4 4 6และ77นะครับ ออก4 4 6นะครับ4 4 6เราก็ได้4ที่หลัก10อีกแล้วครับ นี่ครับ บนอีกแล้วครับ เข้าเป็นงวดที่3แล้วนะครับ งวดที่4นะครับ5บวก5นะครับเป็น10 10บวก4เป็น14 14บวก4เป็น18นะครับ18บวก8เป็น26 26บวก4นะครับเป็น30เราใส่0หลักหน่วย ใส่0เลยครับหลักหน่วยครับ นี่ครับ ทีนี้เรามาดูผลรางวัลนะครับ051 095และ22นะครับออก095นะครับ นี่ครับ เราได้095นะครับ เราก็เข้าเลข0อีกเหมือนเดิม นี่ครับ ผลเข้าไปที่หลักร้อยนะครับบนเหมือนกัน เป็นงวดที่4มาดูงวดที่5นะครับ0บวก0ได้0นะครับ0บวก9ได้9 9บวก9นะครับเป็น18 18บวก5นะครับ เป็น23 23บวก4นะครับเป็น27เราใส่7นี่ครับ เราได้7ตัวเดียว ผลรางวัลในงวดถัดมาออก8 3 1 5 6 7นะครับและ2 4 5 6นะครับ ออก5 6 7ฉะนั้นเราได้เข้าที่7บนเหมือนเดิมนะครับที่หลักหน่วย งวดนี้นะครับ เราได้บนนะครับเหมือนเดิม จุดนี้ก็ นะครับ ฉะนั้นเรามาดูในงวดถัดมานะครับงวดถัดมา 8นะครับ8บวก8นะครับเป็น16 16บวก6 16บวก6เป็น22 22บวก6เป็น28 28บวก4นะครับเป็น32 32บวก4นะครับ เท่ากับ36เราใส่6นี่ครับเลขวิ่งตัวเดียว ผลคำนวณออกมาได้นะครับที่เลข6ฉะนั้นนะครับตัวที่มันได้เนี่ย516967นะครับออก967นะครับงวดนี้ นี่ครับ เราก็ได้เลข6ตัวเดียวเข้าไปที่หลัก10บนอีกแล้วครับ นี่ครับเป็นงวดที่1 2 3 4 5 6 6งวดแล้วนะครับ งวดที่7นะครับ5บวก5เป็น10 10บวก6เป็น16 16บวก6นะครับเป็น22 22บวก2เป็น24 24บวก4นะครับเท่ากับ28เราใส่8นี่ครับ เราได้8ตัวเดียวนะครับผลรางวัลในเลขที่ออกนะครับ3 4 7 2 5 8นะครับ ออก2 5 8นะครับฉะนั้นเราได้ที่เลข8ตัวเดียว งวดนี้ก็เข้าอีกแล้วครับไปที่บน1 2 3 4 5 6 7นะครับ7งวดติดนะครับแล้วบนเข้ามาบนอย่างเดียวนะครับ งวดที่8นะครับ3บวก3นะครับ เป็น6 6บวก5นะครับเป็น11 11บวก5นะครับเป็น16 16บวก5นะครับเท่ากับ21 21บวก4นะครับ5บวก4นะครับเป็น9 9บวก5เป็น14 14บวก5เป็น19 19บวก3 22 22บวก3เป็น25เราใส่5นะครับตัวเดียว นี่ครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก8 7 3 2 8 6และ53ฉะนั้นนะครับเราเข้าล่างแล้วครับมาล่างนะครับ1งวด นะครับนี่ครับเข้ามาที่หลัก10ล่างนะครับ เข้ามาล่างแล้วครับ1งวด เรามาลุ้นต่อนะครับงวดถัดมา8บวก8นะครับเป็น16 16บวก8เป็น24 24บวก8เป็น32 32บวก3เป็น35 35บวก4เป็น39นะครับเราใส่9ตัวเดียว นี่ครับ ใส่9ตัวเดียวนะครับผลรางวัลในงวดถัดมาออก391และ92นะครับ391 92ฉะนั้นเลข9เราทำงานนะครับบนล่างเลยครับงวดนี้ นี่ครับ เข้าบนล่างนะครับ ทำงานมาแล้วครับบนล่างนะครับ ถัดมานะครับ5บวก5นะครับเป็น10 10บวก9เป็น19 19บวก9นะครับ เป็น28 28บวก5เป็น33 33บวก4นะครับ33บวก4นะครับ เป็น37เราใส่7นี่ครับ ผลรางวัลนะครับออก811ได้88นี่นะครับ งวดนี้เราหลุดนะครับเราหลุด งวดนี้เรายอมรับว่าหลุดนะครับแสดงว่าเราหลุดนะครับ งวดนี้นะครับ เรามาดูงวดล่าสุดกันเลยนะครับงวดล่าสุดนะครับ งวดล่าสุดนะครับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับของงวดที่แล้วก็คงได้เฮกันแล้วนะครับ9บวก9นะครับเป็น18 18บวก1เป็น19 19บวก1นะครับเป็น20 20บวก4เป็น24 24บวก4นะครับ เป็น28เราใส่8นะครับตัวเดียว นี่ครับ พอเราได้8ตัวเดียวนะครับผลรางวัลในงวดถัดมานะครับงวดล่าสุดนี่เอง เมื่อวานนี้ครับออก98นี่ครับ งวดนี้เข้าล่าง นะครับ เราได้98นะครับ งวดนี้เราได้98เข้าที่ล่าง ใครที่เข้ามาดูนะครับงวดที่แล้ว นี่ครับ1งวด2งวด3งวดนะครับ4งวด5งวด6งวด7งวด8งวด9งวด10งวด นะครับ10งวดติดนะครับซึ่งที่จริงนะครับสูตรนี้ นี่ครับ เป็นของสูตรงวดที่แล้วนะครับ1กันยายนนะครับใครที่ตามสูตรนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14งวดนะครับ14งวดติดแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันงวดที่15งวดประจำวันที่16นะครับกันยายน2563เราจะมาประเดิมด้วยชุดเลขวิ่งบนล่างตัวเดียว นะครับ สูตรเดินต่อนะครับ9บวก9นะครับเป็น18 18บวก9 18บวก9เป็น27นะครับ27บวก9นะครับเป็น36 36บวก6นะครับ36บวก6เป็น42 42บวก4คงที่นะครับเท่ากับ46เอาละครับ งวดประจำวันที่1นะครับกันยายน งวดประจำวันที่16นะครับ16กยนะครับ 16 กันยายน 63 นะครับเราได้เลขวิ่งบนล่างตัวเดียว6นะครับ จะมาบนหรือล่างตรงนี้นะครับไม่มีใครรู้นะครับก็ต้องมารอรุ้นกันนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับใครที่เข้ามาดูนะครับใครเข้ามาดูก็ยินดีด้วยนะครับยินดีกับสมาชิกทุกๆท่าน นะครับที่งวดที่แล้ว เข้ากันอย่างเต็มๆนะครับก็สำหรับวันนี้ ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้าแน่นอนนะครับเดี๋ยวอาจจะมีชุด เลขวิ่งนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบดูว่าเลขวิ่งบนนะครับเทียบชน2สูตร นี่ครับของงวดที่แล้วนะครับเป็นเลขวิ่งบนนะครับเทียบชน2สูตร1กันยายนนะครับ แอดมินก็ฟันมาให้ที่961นะครับ961 100% เราก็มาตามนัด นะครับมาตามนัดเลข9เดี๋ยวผมจะทำชุดนี้ให้ตามต่อนะครับจะชนกับตัวนี้ไหมก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับในการรับชมประเดิมด้วย เลขวิ่งบนล่างนะครับตัวเดียวในงวดประจำวันที่16กันยายนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ